สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with WHY ค่ะ EP 4 แล้ววันนี้นะคะ อยู่กับต่ายเหมือนเดิมนะคะกัญญาจันทร์สะสมเป็นแอดมินเพจสมาคมนิยมหนังหวาน แล้วก็เป็นครีเอเตอร์ของ Genderation ด้วยค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ตื่นมาแล้วก็ ข่าวแรก ๆ เลยที่ขึ้นมาในฟีด Facebook นะคะก็คือข่าวสถิติขนาดเจ้าโลกของหนุ่มไทยอยู่ในอันดับ 80 จาก 86 ประเทศทั่วโลกค่ะ ในข่าวนี้เขาก็บอกว่ามีเภสัชกรท่านหนึ่งนะคะทำงานวิจัยแล้วก็ได้ผลวิเคราะห์ออกมาว่าประเทศที่ผู้ชายคนเพศกำเนิดชายคนที่มีจูเนี่ยมีค่าเฉลี่ยของขนาดอวัยวะเพศสูงสุดใหญ่สุดเนี่ยก็คือประเทศเอกวาดอร์ ส่วนประเทศไทยนะคะก็อยู่ในอันดับที่ 80 จาก 86 เนาะเฉลี่ยอยู่ที่ 4.54 นิ้ว เราไม่ได้สงสัยอะไรเลยกับขนาดของอวัยวะเพศของใครนะคะแล้วก็สงสัยนิดหน่อยว่าทำไมมันจะต้องมาแบบ มีงานวิจัยแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ประกอบกับเมื่อไม่นานมานี้เองนะเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเราก็เคยนำเสนอข่าวที่เพจ Generation นะคะว่าด้วยคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะคะโดนคุณอีลอนมัสก์ท้าวัดขนาดจูกันแบบวัดกันปะล่ะตอนนั้นเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรนะเหมือนจะเรื่อง ที่มาร์คไปทำ Threads ใช่ไหมอีลอนเขาก็โมโหเนาะเหมือนจะมาแย่งพื้นที่ ที่มันทับซ้อนกันกับ Twitter ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็น X แล้วเนาะสิ่งที่เราสงสัยนะคะไม่ใช่ขนาดแต่เราสงสัยว่าแล้วทำไม คนที่มีจูทั้งหลายเนี่ยเขาถึงได้แคร์กับเรื่องขนาดกันนักนะก็เลยลองไปหาคำตอบมาดูค่ะ ได้คำตอบด้วยได้คำตอบแน่นอนมีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะนะคะ คำตอบที่ได้มาในวันนี้ก็มันจะมีอยู่มิติอยู่ประมาณ3ข้อหลักๆใหญ่ๆเนาะเป็นเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างเป็นเรื่อง performance เป็นเรื่องความสามารถแล้วก็เป็นเรื่องวัฒนธรรมนะคะ ค้นพบว่าเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดดังนั้นก็จะไปเริ่มต้นที่เรื่องเล็กๆก่อนเนาะเรื่องความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างมันก็คือเหมือนมันเป็นนิสัย เป็นสัญชาตญาณปกติของมนุษย์อยู่แล้วที่เราจะเปรียบเทียบกันเองในสังคมนะมันเป็นเรื่องของความมั่นคงในจิตใจความมั่นใจนะคะดังนั้นอวัยวะเพศก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ คนที่มีมันเนี่ยก็จะเปรียบเทียบกันเนาะแล้วก็โดยเฉพาะผู้ชายซึ่งมันก็ไม่ได้มีเหตุผลทางสังคมในข้อนี้ข้อเดียวก็มีข้ออื่นประกอบด้วยนะคะมีเรื่อง performance ใช่ไหมที่มันจะมีความเชื่อผิดๆมีมายาคติว่าจูใหญ่เท่ากับจะให้ความสุขทางเพศได้มากกว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมัน make sense จะตายถ้ามันอันเล็กๆมันจะไปรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการแบบ ให้ความเห็นกันมากมายนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่ามันจริงไหมยังไงเนาะส่วนข้อที่ใหญ่ที่สุดนะคะมันก็เป็นสาเหตุมาจากวิธีคิดทางวัฒนธรรมค่ะ ข้อแรกเลยเนี่ยมันมีมายาคติที่ถูกส่งต่อผ่านความคิดความเชื่อเนี่ยผ่านมาทางสื่อและการสื่อสารอย่างมากมายนับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันก็คือมีหนังโป๊เนาะในอุตสาหกรรมหนังโป๊เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าดีเป็น role model ของการมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ คนที่อยู่ในหนังโป๊เนี่ยส่วนใหญ่นะคะคนที่มีจูเนี่ยก็จะมีอวัยวะเพศที่ขนาดใหญ่ ใหญ่ถือว่าใหญ่ถ้าเกิดว่าเทียบค่าเฉลี่ยทั่วไปมันก็ ทำให้คนคิดว่าสิ่งนั้นน่ะคือสิ่งที่เป็นปกติคือสิ่งที่ถูกต้องคือสิ่งที่ดีแล้วมันก็จะมีการ มีหลายเรื่องของการสื่อสารเลยค่ะแม้แต่ในระดับการสื่อสาร ตั้งแต่เด็กๆอ่ะเด็กๆก็จะล้อกันเนาะล้อกันว่าโอ้ยจูเล็กอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจูเล็กแล้วยังไงบางทีมันถูกส่งต่อมาว่าใหญ่เท่ากับดีโดยที่ไม่ได้มีคำตอบให้กับอะไรมันถูกส่งต่อมาแบบนี้แล้วคนก็เชื่อมาแบบนี้นะคะแล้วก็ในบางวัฒนธรรมเนี่ยจูใหญ่มันเท่ากับความเป็นชายที่มากอ่ะเพราะว่ามันเป็นอวัยวะที่ สื่อสารถึงความเป็นชายเนาะแล้วยิ่งมันมีใหญ่มันขนาดมันเห็นชัดอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้ความเป็นชายมันเยอะขึ้นนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่า ในวัฒนธรรมนั้นๆเนี่ยมันเทิดทูนความเป็นชายอยู่แล้วเทิดทูน masculinity อยู่แล้วเนี่ยสิ่งนี้มันก็ควรใหญ่ไปด้วยในกลุ่มชายมันก็ต้องมีชายที่เหนือกว่าผู้ชายขึ้นไปอีกอย่างงี้ก็ ถูกวัดด้วยอะไรที่มันสื่อสารความเป็นชายที่เห็นชัดที่สุดซึ่งก็คืออวัยวะเพศนะคะ มีอะไรอีกนะมี marketing ค่ะ marketing เนาะมันก็จะมีคนที่มีสินค้าที่อยากจะขายแล้วก็พยายามทำสื่อออกมาทำให้คนคิดและเข้าใจว่าฉันต้องการสิ่งนี้นะมียามีอุปกรณ์ปั๊มขนาดให้ใหญ่ขึ้นมียาเพิ่มขนาดมี สิ่งต่างๆมากมายที่ออกมาแล้วก็อยากจะขายน่ะก็เลยพยายามบอกว่าคุณต้องการสิ่งนี้คุณต้องใหญ่ดังนั้นคุณก็ต้องมาซื้อกับเราบางทีพื้นฐานเบื้องหลังวิธีคิดมันก็ง่ายๆแค่นี้นะคะแล้วเราก็เป็นเหยื่อการตลาดกันนั่นเองแล้วก็เป็นแบบนี้มานานแล้วนะคะจากรุ่นสู่รุ่นเลย แล้วก็ข้อสุดท้ายที่ไปเจอมาเขาบอกว่า เรื่องนี้สำคัญคือการที่เรื่องเพศอะค่ะเรื่องเพศเรื่องอวัยวะเพศหรือแม้แต่เพศสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องต้องห้ามในสังคมประมาณหนึ่ง มันไม่ใช่เรื่องที่จะพูดคุยกันได้อย่างเปิดเผยเนาะมันก็แบบมีความ เขินอายเรื่องเพศไม่ควรมาถูกพูดกันมันเป็นเรื่องสกปรกอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่สิ่งนี้มันทำให้ มันไม่มีพื้นที่เปิดของการเรียนรู้แล้วก็พูดคุยกันในเรื่องนี้มันก็จะมีแบบเพื่อนไปแหย่กันน่ะเพื่อนในกลุ่มเพื่อนคุยกันเองพูดคุยกันเองซึ่งในหลายๆครั้งเนี่ยนอกจากมันจะไม่ได้นำไปสู่การเรียนรู้ใหม่ๆแล้วมันก็ยังมาตอกย้ำอีกในเรื่องนี้นะในกลุ่มเพื่อนนะคะดังนั้นสิ่งที่เราต้องการมากๆเลยก็คือพื้นที่เปิดแห่งการพูดคุยในการคุยเรื่องนี้อย่างเป็นปกติเพื่อให้คนเนี่ยยอมรับ เห็น สิ่งที่เกิดขึ้นว่า สิ่งนี้มันอาจจะไม่ได้จำเป็นก็ได้มีคนนู้นคนนี้มาบอกบ้างว่าขนาดไม่ได้สำคัญนะมันอยู่ที่อย่างอื่นมากกว่า ทีนี้คำถามอีกคำถามหนึ่งในใจที่อยากจะชวนทุกคนคิดหาคำตอบไปพร้อมๆกันก็คือ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย อวัยวะเพศที่ใหญ่เนี่ย มันทำให้คนเป็นผู้ชายมากกว่าคนอื่นจริงไหมถ้าเกิดว่าคุณมีสิ่งนี้อยู่ในใจอยู่แล้วเนี่ยคุณอยากจะแมนคุณอยากจะมัสคูลีนคุณอยากจะรู้สึกมั่นอกมั่นใจในตัวเองเนี่ยอวัยวะเพศที่ใหญ่ทำให้ คุณได้สิ่งนี้ขึ้นมาจริงๆไหมความเป็นชายมันถูกผูกติดอยู่กับสิ่งนี้จริงไหมนะคะ ซึ่งจริงๆเราก็อยากจะแบบยืนยันเลยนะว่าไม่เนาะต่อให้วันหนึ่งสมมติคุณ เกิดอุบัติเหตุบางอย่างคุณ อวัยวะเพศขาดไปหายไป มันก็ไม่ได้ทำให้ความเป็นชายในชีวิตของคุณน่ะมันน้อยลงเพราะว่าความเป็นชายความ คุณค่าละกันค่ะอาจจะไม่ใช่ความเป็นชายเนาะคุณค่าในตัวตนของคุณเนี่ยมันไม่ควรถูกผูกติดอยู่กับอวัยวะเพศหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะมันมีองค์ประกอบของสิ่งอื่นๆที่บอกเรื่องนี้อีกมากมายนะคะดังนั้นการยึดถือยึดติดกับเรื่องนี้มันก็เลยทำให้ คนเพศกำเนิดชายหลายๆคนเนี่ยเศร้ามากเนาะเมื่อหมดสมรรถภาพทางเพศเมื่อประสบอุบัติเหตุแล้วอวัยวะเพศขาดเนี่ยเขาก็จะรู้สึก เศร้ารู้สึกสูญเสียคุณค่าในชีวิตรู้สึกว่าตัวเองไม่เหลืออะไรแล้วอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็เป็นอันตรายมากๆนะคะอีกอย่างก็คือวิธีคิดที่ว่า อวัยวะเพศชายที่ใหญ่เนี่ยมันจะทำให้ performance ในการมีเซ็กของคุณดีขึ้นเนี่ย มันนำไปสู่อะไรบ้างมันนำไปสู่การพยายามทำให้อวัยวะเพศเนี่ยมันใหญ่ขึ้น ซึ่งก็จะคืออะไรบ้างคะไปฉีดน้ำมันเข้าไปผ่าหัวเบ้นฝังมุกนะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ นำมา แต่ความยากลำบากให้กับชีวิตของทั้งคุณและของคู่ของคุณนะคะไปฝังมุกไปอะไรมันก็เน่าได้นะมันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำนะคะแล้วมันก็จะแบบทำให้ใส่ถุงยางอนามัยอะค่ะไซส์ที่มีอยู่ในท้องตลาดอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะทำให้การป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ย ยากลำบากขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็เราก็เคยคุยกับ คนมีจิ๋มแล้วกันนะเรียกใช้คำนี้มนุษย์เพศกำเนิดหญิงหรือไม่ก็คนมีจิ๋มนะคะคุยกันเรื่องว่าแล้วจริงๆขนาดเนี่ยมันสำคัญขนาดนั้นไหมบางคนเขาก็คือมันมีหลากหลายมากเลยค่ะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยขนาดไม่สำคัญหรอกแต่บางครั้งทรงของอวัยวะเพศสำคัญบางคนก็บอกว่าชอบเล็กๆใหญ่ๆแล้วเจ็บ นะมันไม่ได้ทำให้รู้สึกดีแต่มันทำให้รู้สึกแย่อย่างเงี้ยมันเรื่องนี้มันบอกอะไรมันบอกว่าแต่ละคนนะคะคือจิ๋มของคนเนี่ยมันก็แตกต่างด้วยนะจุดที่ทำให้เกิดความรู้สึกมันก็มีอยู่หลายจุดมันเป็นเรื่องเฉพาะคนมากดังนั้นเรื่อง performance ทางเซ็กเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะคู่จริงๆแล้วสิ่งที่จะทำให้ กิจกรรมทางเพศของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จไปได้ดีโอ้สุขสมกันทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของขนาดแต่มันเป็นเรื่องของการสื่อสารต่างหากการพูดคุยกันการกล้าพูดคุยการฟังการแคร์กันและกันว่าตอนนี้อีกฝ่ายรู้สึกยังไงแบบไหนดีกว่า แล้วจะทำยังไงต่อดีแบบนี้ดีกว่าแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการสื่อสารว่าใครชอบอะไรตรงไหนโอเคไม่โอเคมากกว่าเรื่องของขนาดอวัยวะเพศนะคะ ค่ะก็ Start with Why วันนี้ก็หาคำตอบกันเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากหนุ่มๆไม่ใช่หนุ่มๆสิขออภัยดูสิเรื่องนี้มันอยู่ลึกมากเลยนะคะฝากคนที่มีอวัยวะเพศชายทุกท่านนะคะ ขนาดไม่ใช่เรื่องสำคัญเนาะแล้วก็มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ตัดสินชุดคุณค่าในตัวคุณขนาดนั้นนะคะแล้วก็อย่าให้มันมาเป็นสิ่งที่ใหญ่กว่าคุณค่าอื่นๆในชีวิตของคุณค่ะแล้วก็ไม่ต้องไปท้าวัดขนาดใครนะคะเหมือนอีลอนนะคะมันจริงๆแล้วมันแปลกๆนะคะมันไม่ได้ทำให้คุณดูเท่ดูคูลแต่ประการใดนะคะขอยืนยันหนึ่งเสียงตรงนี้ว่ามันแปลกมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมี คำถามมีวายอะไรที่อยากจะส่งมาชวนกันหาคำตอบนะคะก็ส่งเข้ามาได้เลยนะคะใน text ข้างล่างก็ได้ในกล่องข้อความข้างล่างนี้นะคะแล้วก็เราก็จะมาหาคำตอบไปด้วยกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับ Start with Why ขอบคุณค่ะ